สวัสดีครับ ผมใหม่ P&C ครับ คันนี้เป็นรถ drift ที่เป็น สาม โรเตอร์คันแรกของทีม Overdrive นะ ตอนทำเนี่ยปีจำได้เลยว่าเป็นปีน้ำท่วมปี ห้าสี่ คอนเซปต์ตอนนั้นก็คือว่าต้องมีเครื่อง สาม โล คือเราเรา drift ด้วย สอง โลมา สอง คันแล้ว เราเป็นรองเยอะเราใช้ สอง เจ กันนะเขาสู้ไม่ได้
ครับ
เหนื่อย ที่เราตอนแรกเราไม่กล้าวาง สาม โลเนี่ย เรากลัวเรื่อง weight balance วิ่งไม่ได้
อ่าแล้วอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมสามโลเฮ้ยทำไมมันเพิ่มมาแค่โรเตอร์เดียวทำไมรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเยอะเอฟเฟกต์ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอดี เยอะ เยอะเยอะ เยอะ เยอะมันน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของของสองโล
ครับ เออทำไมมันหนักอะไรพี่
เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า side housing ชิ้นหนึ่งมันหนามาก
ครับ
น้ำหนักเนี่ยมันมันมากกว่าตัวธรรมดา แล้วก็มันทำให้น้ำหนักมากกว่าสองโลครึ่งตัว ทีนี้น้ำหนักมากกว่าสองโลห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอ ความยาวที่ยาวมากขึ้นอ่ะทำให้น้ำหนักมันไปกดหัวตัวกระดก
ตกหน้าโอ้แล้วสี่โลไม่ยิงมันไหลเลยพี่
แต่สี่โลส่วนใหญ่ที่เขาวิ่งเป็น เอ็น เอ
อ๋อนะ
ตอนนี้ สี่ โลเทอร์โบที่วิ่งอยู่ในโลก ถ้าเป็นรถแข่งที่ประสบความสำเร็จ สี่ โลเทอร์โบ ก็จะเห็นรถที่แมดไมค์วิ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะเป็น อาร์ อี ประกอบเครื่อง แต่เป็นอู่อื่นทำรถ คันนั้นก็วิ่งดี เครื่องใช้โนว์ฮาวจาก Power Performance ที่นิวซีแลนด์
ครับ
อีกคันหนึ่งของ Power Performance เหมือนกัน Power Performance ก็คืออู่ที่ทำรถให้แมดไมค์
ครับ
นะฮะเอ่อเป็นอยู่ใน Aristo สีขาว แต่คันนั้นก็มีมีไนตัสนะฮะ คือเราต้องบอกอย่างนี้เอาเราเอาแค่แรงม้าพอใช้อะพอใช้ผมว่า สาม โลพอละคันนี้ตอนสร้างเนี่ยได้ปรึกษาทาง RE-Amemiya ญี่ปุ่น เกี่ยวกับเรื่องวางตำแหน่งเครื่องต้องอยู่ยังไง
ครับ
การแก้ช่วงล่างต้องทำยังไง คันนี้แพหน้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ขยับหลบเครื่องเลย คือหลายอย่างคันนี้ไม่เหมือนเดิม คันนี้ถูกแก้มาในระดับหนึ่ง ธรรมดา center โช้คอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
นี่เดินหน้ามานิ้วหนึ่งเพราะไม่งั้น rack จะติดเครื่อง นี่ rack
อ๋อครับ
เห็นไหมฮะ เครื่องเนี่ยอยู่ต่ำมาก
ครับ
ธรรมดาแล้วเครื่องสามโลที่วางกันอยู่บ้านเรา เครื่องจะอยู่บน rack คันนี้ถอยหลังแล้วก็ต่ำลงไปกว่าเครื่อง ที่วางในรถบ้านอยู่ประมาณสัก สามสี่ นิ้ว ขยับแพ้หน้าหลบเครื่อง เพื่อให้เครื่องอยู่ในตำแหน่งที่เราคิดว่า performance รถจะดี ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ handling มันดี ถ้าเข้าใจจริงๆ ถึงจริงๆ ตอนนี้ สาม โลก็ทน ทนมาก ผมว่ามันเหมือนเครื่องลูกสูบ
ครับ
คือบางทีคุณไปเปลี่ยนหม้อน้ำแก้ให้ตาย ถ้าเครื่องคุณประเก็นฝาสูบรั่วมันก็ไม่หายร้อน จริงๆแล้วด้วยเชื้อเพลิงที่เป็น อี แปดห้า หม้อน้ำหลัง ปั๊มน้ำไฟฟ้ามันก็อำนวยให้เครื่องเย็นอยู่แล้ว
ก็พอเพียงอยู่แล้ว
ใช่ฮะคันนี้วิดนอตแปดห้าสิบ ไม่นอตประมาณเจ็ดร้อยปลายๆครับสนใจผลิตภัณฑ์ RE-Amemiya นะฮะ สามารถติดต่อได้ P&C Garage เลยครับ เข้าเข้าไปในเว็บไซต์ RE-Amemiya ได้เลยนะฮะ จะมีสินค้าทุกตัวให้เลือก หรือว่าถ้าอยากจะผสมระหว่าง part ตัวนี้ผสมกับตัวนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อที่ผมได้โดยตรง เพราะว่าเราเป็นตัวแทน RE-Amemiya นะฮะ